หลอกไปเพราะว่าได้ยินตัวนี้มานานแต่วันนี้มีโอกาสได้ทานด้วยตัวเองเพราะว่าเหมือนช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีที่ออฟฟิศนคะแล้วก็นี่ก็แบบเป็นตัวใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะเป็นเสียงนิดนึงแล้วม่นคือก็เลยทำในก่องเล็กง่ายจริงๆค่ะแล้วตอนนี้คาวเวลาทา,านมาประทานรู้สึกแบบที่เหมือนแาบเหมือนคือออลีม่าบางๆซึ่งมาานันม,ม,มาจากอะไรเป็นเราเรียกพี่ยอดเรียกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่พิเศษมากๆของสารวิตามินดีคอมเพล็กซ์นะครับเพราะสารนี้เนี่ยเราเรียกว่าเราเป็นออร์แกนิก แล้วก็สกัดจากเขาเรียกว่าเป็นผักออร์แกนิกตะปูนที่พี่เอานำเยนไปแล้วแล้วก็มันเป็นกลิ่นเฉพาะของเราเรียกว่าของวิตามินยูของเรานะครับซึ่งสารตัวนี้เราเรียกเป็นเราเรียกเป็นระดับเซลล์แมทริกทำ้็สู่ร่างกายได้อย่างเฉพาะเจาะจงแล้วก็ดูแรงสุขภาพได้ระดับเซลล์เราเรียกว่าเป็นเซลล์บำบัดอย่างแท้จริงคแท้จริงชื่อีก็เลยถูกต้องสวยและหอมใช่ครับแล้วก็พอยที่บอกว่าสวยและหอมคือว่านอกจากมันจะช่วยดีท็อกระดับเซลล์ได้เนี่ยเนื่องจากว่าตัววิตามินยูคอมเพล็กซ์ มันยังมีผลในการเราเรียกว่าทําให้เป็นสารตั้งต้นของการสร้างกลูตราไทโอนธรรมชาติผิวสวยเนียนใสออร่าแล้วก็หน้าเด็กต้องเหมาครับใช่ครับอันนี้ทานง่ายๆครับเวลาหนึ่งถแคปซูลหลังอาหาราดูจากแคปซูลที่มีอะไรบ้างใครควรจะทานหรือไม่ควรจะทานแคปซูลขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เนาะนะครับเช่นถ้าวัตถุประสงค์ของเราเราต้องการกินเพื่อ ดูแลสุขภาพ<ม>เช่นร่างกายรู้สึกว่าตอนนี้โอ้โหเราทํางานหนะักเรารู้สึกว่าเราอากาศต่างๆเริ่มไม่ค่อยดีใช่<ม>เราทาเหมือนฟันเราเราเติมวัคซีนให้ร่างกายเราก็กินวันละ1แคปซูลเพียงพอ แต่ในบางกลุ่มบางกลุ่มเช่นคนไข้หรือคนที่มีปัญหาสุขภาพเช่นนะครับมีปัญหากดไหลย,ย้อนเนะายยนนนะหลายคนบอกอะไรก็ไหลย,ย้อนไหลย,ย้อนนะครับมันคืออะไรก็มันก็เป็นเรื่องของอาการหนึ่งเนาะซึ่งคนทํางานส่วนใหญ่เป็นกันเยอะนะครับประเด็นก็คือถ้าเรามีสภาวะพิเศษเช่นเป็นกดไหลย้อนนะครับหรือมีปัญหาของโรคต่างๆเหล่านี้พอมาถึงเรื่องี้ดีเลยครับยือ อยางข้าเหมือนกันนะคะว่าไม่เชื่อว่าอะไรบคนอาจจะแบบเป็นโรคนู้นโรคนี้หรือว่าคนที่เราอยากเราเป็นห่วงเขาอยากเอาให้พัานาอะไรเงี้ยนะอกจากคนย้อนแล้วอะ,ะโรคยอดที่ผมคนไทยจะได้พูดได้คือว่าพวกเบาหวานความดันหลอดเลือดตีตามเหลือพวกนี้ค่ะได้ไหมอยอดเรียกว่าโรคกลุ่มนี้เป็นโรคของเขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกเป็นไปนตามสถิติเลยเนาะ,ะคนไทยปัจจุบันนะครับโรคที่เป็นท็อปฟลาหนึ่งอะเร็ง้สองหลอดเลือดตี ับมเบาหวานความดันนะครับแล้วก็โรคหัวใจและ4ี่ก็คือโรคเราเรียกโรคของคนทํางานนะครับเรื่องเช่นนอนไม่หลับโรคก,กระดูแล้วก็เรื่องของกดไหลย้อนก็เป็นท็อปไฟลของของประเทศเราโรคชุดมาเป็นชุดซึ่งก็มักจะมากับสาหรับพี่ว่าได้เรียกว่าโรคของคนรวยนะครับเช่นเลยครับคนรวยชอบกินอาหารจีนชอบกินอะไรที่มันมันชอบกินอะไรที่เลยครับเป็นเหมือนกับเป็นอาหารจานพิเศษจะนํามาซึ่งอาการป่วยด้วยโรคเหล่านี้ ซึ่งคาถามน้องแนนนี่ดีมากก็คือว่าโดยสารสิทธิบัตใน g x เนี่ยเราเรียกว่าเราตอบโจทย์ทุกโรคดูแลได้ทุกส่วนดูแลได้ทุกรูปแบบเพราะใน g x มีทั้งไวิตามิมียูคอมเพล็กซ์และนะครับมีเราเรียกว่าคิวเมติกคอมเพล็กซ์สารเหล่านี้เนี่ยเราเลือกเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นในการสร้างเซลล์สดทาให้ร่างกายเนี่ยเราเรียกว่าช่วยในการย้อนเวลาย้อนวัยแล้วก็โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเช่นกลุ่มของหลอดเลือดตีบนะครับกลุ่มของคนที่มีปัญหาความดัน นะครับกลุ่มในส่วนของที่มีปัญหาเรื่องของโรคกระดูกต่างๆเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับไปซ่อมแซมแระดับเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับเซลล์ที่มีความเป็นหนุ่มเป็นสาวเพิ่มขึ้นลดอาการเจ็บอาการปวดต่างๆได้ดีมากนะครับทำให้ไม่ต้องกังวลแล้วนะคไม่ว่าจะเป็นโรคปวดที่มขึ้นมาเนี<ช>่ยไม่มีปัญหา,าก็ดีด้วยซ้ำปลอดภัยและเป็นและว,ว่าเป็นคุณประโยชน์ใช่ไหมเ่อนนะคะรวมรมายองีเทนดอยแล้วก็เครื่ง กลุ่มของไทรอยก็เป็นปรเ,เราเรียกว่าเป็นความผิดปกติของระดับฮอร์โมนนะครับซึ่งสารที่พี่ยอดบอกเนี่ยครับตัววิตามินยูคอมเพล็กต์แล้วก็ตัวคิวเมติกคอมเพล็กต์สองสารนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะคิวเมติก um จะเข้าไปปรับในเรื่องของสมดุลฮอร์โมนทำให้ร่างกายของเราเหมือนกับมีการปรับสมดุลใหม่เหมือนกับเหมือนกับเรารีเซ็ตหน้าจอคอมให้คอมพิวเตอร์ของเราแอคทีฟต่อมาใหม่เราเรียกว่าทําให้ชีวิตของเราเนี่ยกลับมารีสตาร์ทใหม่ จริงๆไวท์ทองเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของตัวสารสิบิบัตินี้นะครับเพราะว่าไวท์ทองก็เป็นธรรมชาติครับเราเริ่มพร่องฮอร์โมนฮอร์โมนผู้ชายฮอร์โมนผู้หญิงคือเป็นไดทังผู้ชายได้ผู้หญิงเลยใช่อันนี้ก็คือเราสามารถทานเพื่อควบคู่กับการรับประทานยาคุณหมอนะครับทานเพื่อเสริมบูมต้านทานแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับระดับฮอร์โมนตามปกติอ่าทีนี้แหละที่ว่าไม่ได้ปัญหาอะไรเพราะว่าหายหลายคนบางคนก็อาจจะว่าวันนี้เราท,นนท,นทนรา,า,านยา,าแล้วว่จะต้องทานเสริมหรือวันนี้เราทาน เปนจริงๆแล้วก็คือเราสามที่จะได้ดูดได้ใช่ครับคือโจทย์ของพี่ก็คือพี่มองว่าทุกอย่างเนี่ยเรามองเป็นธรรมชาตินะครับในขณะที่ยาคุณหมอเราก็เน้นนะครับทานเหมือนเดิมนะครับการที่เราทานในกลุ่มของสารซึ่งพี่เรียกว่าสารสิธิบัตรกลุ่มนี้เนี่ยเรารับประทานควบคู่นะครับเคียงข้างกับวิตามินหรือว่ายาที่คุณหมอจ่ายนะครับ<ม>เพื่อทําให้ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับปรับให้มันเป็นสมดุลที่สุด นะครับไม่จำเป็นต้องไปหยุดยาหมอมากินตัวนี้ตัวเดียวเพราะต้องเรียนตรงว่าสูตรที่ว่าเนี่ยเราเรียกว่าเป็นนิวทร้าสุดิคอล l หรือที่เรู้จักในานามของโคชนาเพสต์นะครับกินอาหารให้เหมือนกับเป็นวิตามินที่บํารุงสุขภาพอย่างแท้จริงกินกันป่วยแล้วถ้าป่วยแล้วกินได้ไหมก็กินได้เพราะมันก็เหมือนกับเรากินผักที่บอกว่าเป็นกิโล10กิโลแต่อยู่ใน GIX ก็อยู่แค่1แคปซูลเล็กๆ ที่เราจะทำทุกอย่างให้ย่เลยเพราะว่าในสมัยก่อนอย่างที่เรียนมันเหมือนจะมางคนละคนที่บอกว่าทำไมไม่ได้ป่วยขึ้หน่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้กินยาทีนี้ก็มีอย่นี้มองว่าอยากให้เด็กๆเห็นว่ามันเหมือนแบบวันนี้เราก็ต้องทานอาหารวันนี้เราก็ยังมีอะไรที่เราใส่เข้าไปในร่างกายที่เราก็ไม่รู้เลยว่ามันมีผลไม่ดีต่อร่างกายขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะคะการที่ดูแลตัวเองควบคูนไปกับที่กินว่าจะเล่นนี่กับกินนี่อย่างน้อยก็ช่วยชะลอวัยช่วยทำให้เราสุข แล้วมีแรงที่จะไปทำงานเป็นบ้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ช่วยคนอื่นได้เป็นยังไงด้วแล้วครับแล้วก็ที่เราอภมานเราต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ได้ผลิต G R S ออกมานะคะเพราะดีมากเนี่ยฟังแล้วรู้สึกว่าเราจะต้องเหมาแล้วค่ะที่ตองนี้ออกกับบ้านเออแต่ว่ามีเรื่องค่ะคุณหมอที่เมื่อกี้แบบพุ่อยากพูดมาไม่ชอบพี่ว้าวหมดเลยอ่ะแต่เนีบยติดนิดนึงเพราะว่าที่เมื่อกี้แบบแอบแกะแอบแกะกัแล้วใช่ไหมคะ อจยากค่ะทำไมมาทำไมมันดูเหียวเน้นย่างนเพราะว่าอะไรไประเด็นนี้เป็นสิ่งที่อันนี้ก็คุยในแง่ข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าในเชิงของเภสัชตำรับเนี่ยสูตรนี้เนี่ยพี่ยอดต้องการที่จะดูแลให้ในแง่ของการออกฤทธิ์ของสารเนี่ยให้ออกฤทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดเพราะสารบางตัวซึ่งอยู่ในนะครับเจเอ็กเนี่ยเราเรียวกว่าก็มีความไวต่อความชื้นบ้างเราต้องการที่จะโปรเทคให้สารเนี่ยออกฤทธิ์เหมือนกับเต็มประสิทธิภาพร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะดูแกะยากไปบ้างนิดหน่อย แต่ว่าด้วยความแกะยากนิดหนึ่งก็จะทําให้เลยเลยว่าป้องกันความชื้นได้ได้เต็มร้อยพอแลแลนี่คเหผลว่าข้างในสีาว้นความชื้นกร่ใช่ครับเราเราดูแลกันเต็มที่อยู่แล้วครับมเลยว่ารได้เ็ไไม่รู้ว่าจะนื้อยังไงแล้วอ่ะแล้วแถมราคาก็ดีด้วยอ่ะคือไม่ไม่น่าเชื่อว่าสิบชิบัตที่ทแนี้คุณภาพขนาดนี้แล้วราคาเรื่อง เอเลงกายเสัมี่าร่เัก็ฝเยนค่กาเะว่าเี็ถือว่ยา่อถือว่าเปสิสำทัญคือกนึ่งไอทิ้ครมีิดมาเลยวใช่ครับวันนี้ขอขอบคุณนะคะขบคุพี่ยชมาเป็นสุปยอดชาของเราทรับมาให้ความู้กันพวกเราค่ะบนครับยินดีครับขอบคุณครั